นี้อาจจะสังเกตว่าเราทำไมใช้น้ำมันแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ โดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยน้ำมันถูกอยู่เดียวกับประเทศไทยเขาขายแค่ 17 บาทต่อ 1 ลิตร แต่ไทยเราเนี่ยใช้เกือบ 30 บาทนะคะ เนี่ยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงใช้แพงก็เพราะว่ามีการผูกขาดน้ำมันและปิโตรเลียมทุกอย่างในประเทศไทยหมด ให้สัมปทานต่างชาติและนายทุนไปสองแหล่งที่กำลังจะหมดในอ่าวไทยนี่นะคะ จะกลับเป็นของรัฐบาล 100% แต่กลุ่มทุนที่เคยได้ผลประโยชน์จากสองแหล่งนี้ ยังยืดเยื้อยื้อยุดที่จะให้สัมปทานต่อไปอีก 39 ปีนะคะ เราคนไทยเราถือว่าเราเป็นเจ้าของประเทศ มันนะคะ สิทธิของประชาชนคนไทยเราควรจะมีในทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างนะคะ ตอนนี้เป็นโอกาสของเราที่เราจะได้แหล่งน้ำมันสองแหล่งนี้กลับมาเป็นของรัฐบาล 100% ซึ่งก็หมายความว่าเมื่อรัฐบาลเป็นผู้บริหารจัดการน้ำมันสองแหล่งนี้ ประชาชนจะได้ใช้น้ำมันในราคาเป็นธรรม ยกตัวอย่างนะคะ เคยได้ยินไหมว่า พม่าหรือเขมรหรือเวียดนามหรือลาวได้ใช้น้ำมันถูกกว่าประเทศไทย ประเทศไทยส่งให้ประเทศเขานะคะทำไมเขาถึงขายได้ถูกกว่าเรา เพราะการผูกขาดในประเทศไทยเนี่ยทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะต่อรอง น้ำมันตามความชอบที่ขายในตลาดเนี่ยบางเจ้าขาย 20 30 50 เราซึ่งเป็นเจ้าของ เงินเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อตามฐานะที่ตัวเองสามารถจะซื้อได้นะคะ แต่น้ำมันแก๊สและ ไฟฟ้าไม่มีโอกาสที่จะเลือกได้เลย เราต้องซื้อตามที่เขาตั้งกฎมา เพราะเหตุที่มีการทำนะคะ เราก็จะยืดเยื้อไปอีก 39 ปี ลูกหลานเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อน้ำมันหรือแก๊สถูกนะคะ ร่วมกันค่ะพลังประชาชนเท่านั้นที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวเดินต่อไปได้นะคะ ไม่ใช่หยุดชะงักอย่างนี้ เราไม่เอากลุ่มทุน ที่เอาประโยชน์จากประเทศไทยเราตลอดเวลาเลยนะคะ ประเทศไทยคนไทยมีสิทธิ์ที่จะร่วมกันร่างพรบประกอบปิโตรเลียม เพื่อคนไทยของเราจะได้ใช้น้ำมันแก๊สด้านหลังนะคะ เราต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนในการร่างกฎหมายพรบประกอบปิโตรเลียมครั้งนี้นะคะ ถ้าเราไม่ช่วยกันลูกหลานเราก็คงต้องใช้น้ำมันและแก๊สและก็ไฟฟ้าแพงตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่จะร่างกฎหมายประกอบกิจการท่านคะเรามาทำบุญให้ตัวเอง ตามพระพุทธศาสนาศาสนิกชนของเราแล้ว เราก็ต้องทำบุญให้ประเทศชาติด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เชิญค่ะ